สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทความที่น่าสนใจมาก ๆ จาก Trade for House นะคะ คือบทความนี้มองว่าการเทรดมันไม่ใช่แค่เรื่องของกราฟหรือเทคนิคอย่างเดียว แต่มันเหมือนเป็นเกมชีวิตเลยที่มีทั้งความกลัว ความโลภแล้วก็ความหวังเข้ามาเกี่ยวข้องเต็มไปหมด
ใช่เลยครับ
โจทย์ของเราวันนี้ก็คือ บทความนี้เขาให้คำตอบที่คือชัดมากเลยนะคะว่า ระหว่างเทคนิค Mindset แล้วก็ Money Management เนี่ยอะไรสำคัญที่สุด
ครับผม
เราจะมาไล่เรียงกันดูค่ะ ว่าทำไมเขาถึงให้น้ำหนักแต่ละอย่างไม่เท่ากันเลย แล้วมันบอกอะไรเกี่ยวกับโลกของการเทรดบ้าง
สิ่งที่น่าสนใจมากในบทความนี้ คือมันเป็นการท้าทายความเชื่อเดิมๆเลยนะ ที่คนส่วนใหญ่มักจะทุ่มเทเวลาทั้งหมด ไปกับการหาเอ่อที่เขาเรียกกันว่าเทคนิคเทพ
Holy Grail ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Holy Grail แต่บทความกลับชี้ว่านั่นมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของภาพรวมทั้งหมด แล้วก็เสนอเป็นสัดส่วนความสำคัญที่ผมเชื่อว่า อืม อาจทำให้หลายคนต้องประหลาดใจเลยทีเดียว
เอาละค่ะ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า บทความฟันธงสัดส่วนความสำคัญไว้ชัดเจนมากเลยค่ะ ก็คือ Mindset ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครึ่งหนึ่งเลย
Money Management สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เทคนิคเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ สัดส่วนนี้น่าสนใจมากนะ แต่ผมก็มีคำถามเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ สัดส่วนนี้มันตายตัวสำหรับทุกคนหรือเปล่า
อ๋อ
คือมันอาจจะเปลี่ยนไปตามประสบการณ์ของเทรดเดอร์แต่ละคนก็ได้ อย่างเช่น มือใหม่เลยเนี่ย เทคนิคอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดเลยนะ
จริงค่ะ เพราะทุกอย่างใหม่หมด
ใช่ครับ ต้องเรียนรู้ ต้องทำความเข้าใจ แต่พอเป็นเทรดเดอร์ที่โปรแล้ว เทคนิคเข้าที่แล้ว เขาอาจจะบอกว่า mindset นี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเกมนี้ไปแล้วด้วยซ้ำ
เป็นการตั้งข้อสังเกตที่เฉียบมากเลยค่ะทำให้เราเห็นภาพลึกขึ้นไปอีก แต่ถ้าเรายึดตามแกนหลักของบทความที่ให้น้ำหนัก mindset มากที่สุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ยังเป็นตัวเลขที่แบบสูงมากอยู่ดี อะไรที่ทำให้การควบคุมสภาวะจิตใจมันสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
อืม
บทความบอกว่า mindset คือการควบคุมอารมณ์ แต่ความผิดพลาดที่เกิดจากอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงบ้างคะในโลกการเทรดจริง
โอ้โห มีหลายรูปแบบมากเลยครับ ที่คลาสสิกที่สุดเลยนะ คือพอชนะติดต่อกัน ความมั่นใจก็จะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความโลภ
ๆ อ๋อ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองแน่แล้ว
ใช่ครับ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเก่งกว่าตลาด แล้วก็เพิ่มขนาดการเทรด หรือเพิ่มหลอตอย่างไม่มีวินัย คิดว่าจะทำกำไรได้มากขึ้น
แต่พอพลาดทีนึง
พอกลับมาแพ้ครั้งเดียวก็เสียหายหนักกว่าที่เคยได้มาทั้งหมดเลย ในทางกลับกัน พอแพ้ติดต่อกันก็จะเกิดความกลัว
ก็ไม่กล้าเทรดอีก
ไม่กล้าเข้าเทรดในจังหวะที่ควรจะเข้าตามระบบทำให้พลาดโอกาสดีๆ ไป หรือบางคนก็ลดขนาดหลอตลงจนเล็กเกินไป คือระบบมันก็พังไปเลย
หนูว่ามีอีกอันหนึ่งที่น่าจะโดนใจหลาย ๆ คนคือการเทรดหลังแขน หรือที่เรียกว่า revenge trade
ใช่เลยครับ Revenge Trade เนี่ยคือตัวอย่างที่ชัดที่สุดของการปล่อยให้อารมณ์เข้าควบคุมโดยสมบูรณ์ ผมว่าเราต้องมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อย คือมันไม่ใช่แค่ความโกรธนะครับ แต่มันเป็นส่วนผสมทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนมาก
ค่ะ
ทั้งศักดิ์ศรี การไม่อยากยอมรับว่าตัวเองผิด แล้วก็ความต้องการอย่างรุนแรงที่จะเอาคืนเงินที่เสียไปให้ได้เดี๋ยวนี้
อืม
สมองจะเปลี่ยนจากการทำงานในโหมดวางแผนอย่างมีเหตุผล ไปสู่โหมดเอ่อสู้หรือหนี หรือ fight or flight ซึ่งแน่นอนว่าไม่เหมาะกับการตัดสินใจที่ต้องใช้ความสุขุมเลย
หนูว่าทุกคนที่เคยเทรดน่าจะเคยผ่านจุดนั้นนะคะ จุดที่ตลาดเพิ่งตบหน้าเราไป แล้วมีเสียงในหัวตะโกนว่าต้องเอาคืนเดี๋ยวนี้
ครับผม
ซึ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มักจะจบลงด้วยการเจ็บตัวหนักกว่าเดิมจริง ๆ บทความถึงกับย้ำไว้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความผิดพลาดไม่ได้เกิดจากตลาด แต่เกิดจากใจของเราเอง
ถูกต้องเลยครับ บทความกำลังบอกเราว่า สนามรบที่แท้จริงของการเทรดเนี่ย มันไม่ได้อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะ แต่มันอยู่ในหัวของเราเอง
อืม
ต่อให้มีระบบหรือเทคนิคที่ดีที่สุดในโลก แต่ถ้าคนใช้ระบบใจไม่นิ่งพอ ระบบนั้นก็ก็ไร้ประโยชน์ทันที มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการพยายามวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก มาสู่การควบคุมปัจจัยภายใน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้จริง ๆ
ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม Mindset ที่ดีมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเสาหลักที่ สอง มาค้ำไว้
ใช่ครับ
ก็คือ Money Management ที่ได้น้ำหนักไป สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะถ้าเราเทรดโดยที่รู้ว่าอาจจะหมดตัวได้ในการเทรดแค่ครั้งเดียว ใครล่ะครับที่จะใจนิ่งพอ มันเป็นไปไม่ได้เลย การมี Money Management ที่ดี เปรียบเสมือนเอ่อตาข่ายนิรภัยทางจิตวิทยาเลยนะ มันช่วยลดแรงกดดันมหาศาลออกไปจากบ่าของเราได้
ในบทความเปรียบเทียบไว้ได้ดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่า Money Management หรือ MM ก็เปรียบเสมือนเข็มขัดนิรภัย
การเปรียบเทียบเป็นเข็มขัดนิรภัยนี่ ผมว่ามันดีมากเลยนะ
ค่ะ
เพราะมันช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อ MM ไปเลย หลายคนมองว่า MM คือเบรกที่คอยฉุดรั้ง ไม่ให้เราทำกำไรเยอะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ๆ แต่จริง ๆ แล้วมันคืออุปกรณ์ความปลอดภัย ที่ทำให้เรากล้าขับรถต่อไป แม้ถนนจะขรุขระหรือเจอโค้งอันตราย มันให้ความมั่นใจกับเราว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงจนจบชีวิตการเทรดของเราไปซะก่อน
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ การมีเข็มขัดนิรภัยที่ดี มันช่วยให้การขับขี่หรือการเทรดของเราดีขึ้นยังไงบ้าง
บทความชี้ให้เห็นประโยชน์ที่ชัดเจนมากครับ อย่างแรกเลยคือ การจำกัดการขาดทุนในแต่ละครั้งไว้ที่ระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ เช่น หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต
อ๋อ ซึ่งมันก็ช่วยป้องกันไม่ให้เราขาดทุนหนักจนสติแตก
ถูกต้องครับ เพราะไม่สติแตก ไอ้ revenge trade ที่เราคุยกันเมื่อกี้มันก็ไม่เกิด
อืม
อย่างที่สองคือ มันทำให้พอร์ตโดยรวมไม่เหวี่ยงรุนแรง จนสภาพจิตใจเราย่ำแย่ตามไปด้วย และข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะ
ค่ะ
มันเปลี่ยนการเทรดให้กลายเป็นเกมของสถิติและความน่าจะเป็น ไม่ใช่เกมของความรู้สึกอีกต่อไป เราจะเริ่มมองการขาดทุนเป็นแค่ส่วนหนึ่งของธุรกิจ ไม่ใช่อารมณ์ส่วนตัว บทความชี้ประเด็นที่เฉียบมากว่า แม้ระบบเทรดของเราจะแบบว่า ธรรมดามาก แต่ถ้ามี MM ที่ดี พอร์ตก็ยังสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน
พอคุมความเสี่ยงได้ใจก็นิ่งขึ้น พอใจนิ่งก็ทำตามแผนได้ดีขึ้น มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ
ใช่เลย
เอาละค่ะ ทีนี้เรามาถึงเสาหลักสุดท้าย ที่หลายคนอาจจะให้ความสำคัญมากที่สุด แต่บทความกลับให้น้ำหนักน้อยที่สุดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือเทคนิคค่ะ ซึ่งดูจะสวนทางกับความรู้สึกของเทรดเดอร์หน้าใหม่มากๆเลยค่ะ
เป็นส่วนที่น่าจะขัดใจสายเทคนิคหลาย ๆ คนเลยนะครับ เพราะเรามักจะเริ่มต้นจากการหาเทคนิคก่อนเสมอ
จริงค่ะ
แต่บทความไม่ได้บอกว่าเทคนิคไม่สำคัญนะครับ แค่มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ บทความก็ยกตัวอย่างเครื่องมือเทคนิคที่คนนิยมใช้กัน เช่น Fibonacci S M C Volume Profile ซึ่งล้วนเป็นเครื่องมือที่ดี แต่เขาก็ตั้งคำถามกลับมาว่าทำไมคนที่มีเครื่องมือดีๆ เหล่านี้ ถึงยังขาดทุนอยู่ไหนๆเราก็พูดถึงเครื่องมือเหล่านี้แล้วช่วยอธิบายสั้นๆ หน่อยได้ไหมคะว่า แต่ละอย่างคืออะไร แล้วทำไมมันถึงยังไม่พอ
ได้เลยครับ อย่างฟิโบนัชชีก็เป็นเครื่องมือที่ใช้หาแนวรับแนวต้าน หรือเป้าราคา โดยอิงจากสัดส่วนทางคณิตศาสตร์ ส่วน Volume Profile จะแสดงให้เห็นว่าที่ระดับราคาไหน มีปริมาณการซื้อขายหนาแน่นที่สุด ซึ่งมักจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กดึงดูดราคา และ S M C หรือ Smart Money Concepts ก็เป็นแนวคิดที่พยายามแกะรอยการเข้าซื้อขายของรายใหญ่ครับ
อืม เครื่องมือเหล่านี้ทรงพลังมากในการช่วยให้เราสร้างสมมุติฐานหรือวางแผนการเทรดได้ แต่ปัญหาคือ
ปัญหาคือมันเป็นแค่แผนที่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นแค่แผนที่ที่บอกว่าอาจจะมีโอกาสตรงนี้ หรืออาจจะควรระวังตรงนั้น แต่มันไม่ได้กดปุ่มเข้าซื้อหรือขายให้เรา
อ๋อ ช่องว่างระหว่างการเห็น setup ที่สวยงามตามทฤษฎี กับการตัดสินใจกดเข้าเทรดจริง ๆ หรือที่สำคัญกว่านั้นคือการกดตัดขาดทุนทันทีที่แผนมันผิดพลาด ช่องว่างตรงนั้นแหละครับ คือพื้นที่ของ Mindset และ Money Management อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือทั้งหมด
เข้าใจเลยค่ะ ต่อให้ระบบบอกให้เข้า แต่ถ้าเรากลัวจนกดปุ่มช้า โอกาสก็ผ่านไปแล้ว หรือระบบบอกให้ตัดขาดทุน แต่เราเลื่อนจุด stop loss เพราะแบบใจไม่อยากยอมรับความพ่ายแพ้
ครับผม
สุดท้ายก็เจ็บหนักกว่าเดิม แบบนี้แผนที่ดีที่สุดในโลกก็ไร้ประโยชน์ทันที
มันสะท้อนให้เห็นว่าเทคนิคเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมด มันเป็นส่วนที่ทำให้เรามีหลักการในการเข้าเทรด แต่การจะทำตามหลักการนั้นได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสองเสาหลักแรกล้วนๆครับ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราไล่เลียงกันมาทั้ง สาม เสาหลักแล้ว บทความก็ได้สรุปภาพรวมทั้งหมดด้วยคำอุปมาที่ทรงพลังแล้วก็เข้าใจง่ายมาก เขาถามว่า แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร แล้วก็ให้ภาพเปรียบเทียบมาว่า เทคนิคก็เหมือนแผนที่ที่คอยบอกเส้นทาง
ครับ
Money Management ก็เหมือนเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัย
อืม
และสุดท้าย Mindset ก็คือคนขับรถ
ภาพเปรียบเทียบนี้มันมันยอดเยี่ยมมากจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ได้แค่แยกส่วนประกอบนะ แต่มันยังแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์และลำดับความสำคัญของแต่ละส่วนได้อย่างชัดเจนด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็สรุปว่ารถจะไปถึงปลายทางได้ก็ต่อเมื่อคนขับมีสติและขับไปตามแผนอย่างสม่ำเสมอ
ภาพนี้มันช่วยให้ทุกอย่างกระจ่างเลย แผนที่ที่ดีที่สุด หรือรถที่ปลอดภัยที่สุด ก็ไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าคนขับไม่มีสติ
หรือเมา
ใช่ หรือขับออกนอกเส้นทางที่วางไว้เพราะอารมณ์ชั่ววูบ สุดท้ายก็ไปไม่ถึงจุดหมาย หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ คนขับ หรือ Mindset คือผู้ควบคุมทุกอย่างอย่างแท้จริงครับ
ดังนั้นจากการที่เราได้เจาะลึกบทความนี้กันจะเห็นได้ชัดเลยว่า แก่นสำคัญที่เขาต้องการจะสื่อก็คือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่หาจุดเข้าเทรดได้แม่นที่สุด
ครับ
แต่คือคนที่คุมใจและคุมความเสี่ยงของตัวเองได้ดีที่สุดต่างหาก
ใช่เลยครับ และบทความก็มีประโยคปิดท้ายที่ผมว่าคมคายและน่าจะสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดนะ
ค่ะ
เขาบอกว่า ตลาดไม่เคยต้องการคนเก่ง แต่ตลาดต้องการคนมีวินัย เพราะสุดท้ายผู้ที่รอดคือผู้ที่คุมตัวเองได้ดีที่สุด เทคนิคคือกุญแจ แต่ Mindset คือมือของคุณ จะไขประตูหรือทำมันหลุดมือ ขึ้นอยู่กับคุณคนเดียว
เป็นการปิดท้ายที่ทรงพลังมากค่ะ และก่อนจะจากกันไปหนูอยากจะทิ้งท้ายให้ได้ลองนำไปคิดต่อยอดดูนะคะ บทความนี้พูดถึงการควบคุมตัวเองในโลกของการเทรด แต่ถ้าเราลองมองกว้างกว่านั้น หลักการที่ว่า mindset สำคัญกว่าเทคนิคนี้ จะสามารถนำไปปรับใช้กับการตัดสินใจเรื่องสำคัญอื่น ๆ ในชีวิต อย่างเช่นการลงทุนระยะยาว หรือแม้กระทั่งการเลือกเส้นทางอาชีพได้เหมือนกันหรือไม่ ลองนำไปขบคิดกันดูนะคะ